ครับ วันนี้เรามาเดินงานไทยคอมิกคอนนะครับผมปี 2023 ซึ่งงานเนี้ยนะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยที่งานไทยคอมิคคอนเนี่ยมีโมเดลหรือว่ามีอะไรเจ๋งๆกันบ้างนะครับ โอ้โห ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็น งานขนาดไซส์ 62 เซนติเมตร Optimus Prime นะครับผมสีนี่ออกจะแนวสดสดไปนิดนึงนะครับผม
ตัวนี้นะครับผมเป็นงานจากค่าย Yellow Park นะครับ เป็น Transformer นะครับ เป็นงานสเกลใหญ่ที่สามารถขยับตัวได้นะครับ ทุกส่วนนะครับขาขยับได้คอขยับได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิด ออกได้
อุ้ย เปิดได้ด้วย
เปิดได้ครับ
โอ้โห มี Matrix มาโชว์ด้วย
ใช่ครับ
ตัวนี้มันสามารถถอดได้ไหม Matrix
เป็นชิปถอดออกมาได้ครับ
โอ้โห
ถอดออกมาจากกันได้
โอ้โหถอดได้ด้วย
ใช่ครับ ตัว prop นะครับมันสามารถถอดออกได้ทุกอย่างจะเปลี่ยนจะเอาออกเอาเข้า
จะเปลี่ยนมีอะไรได้หมดเลย
ใช่ครับ
โหเจ๋งมาก
ครับถอดได้หมด ตัวขาเนี่ยขออนุญาตตัวขาเนี่ยมันก็ขยับได้หมด มันก็ขยับได้หมด
อ๋อ สามารถขยับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยครับเนี่ยขาไม่ได้ยึดอะไรไว้เนี่ยตัวมันก็ลอยอยู่
ยืนได้ด้วยเลย
ยืนได้ด้วยตัวเองเลยครับไม่ต้องมีอะไรค้ำครับ
โอ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วก็ไม่ล้มแน่นอนครับ ยังไงก็ไม่ล้ม
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะพี่พอทราบไหม
เท่าที่ลองวัดเองกับมือเองไม่ในข้างกล่องมันยังไม่มีเขียนไว้ประมาณ15บวกบวกครับ15 20บวกบวกปกติแล้วงานตัวงานนะครับเป็นงานที่เขาปล่อยขายเฉพาะแค่ในประเทศเขาเขาจะเปิด pre-order ปุ๊บมันก็จะหมดทันทีเขาจะเปิดโควต้าไม่เยอะ
อืม
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ทางเราอะครับทางทอยโทเปียเนี่ยครับเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่มีโควต้าที่สามารถ pre-order ตัวงานได้ขออนุญาตเผื่อใครอยากสแกนนะครับ เผื่อใครอยากสแกนในคลิปนะครับสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับสแกนไปได้เลยนิ่งไปแป๊บนึงครับ3 2 1ได้แล้วผมว่า
โอเค
โอเค
ระหว่างทางก็จะมีแกรนดาฟด้วย อ๋อโอเคโอเค
I saw you
โอเค one two three โอเค โอเค This is very really nice, very nice sauce and
This bit here is broken on me today.
yeah.
Yeah. Yeah, thank you.
Where are you from?
From England.
England.
Yeah. But I've lived in Thailand for Nearly 9 years, 8 years just about.
Oh, okay.
Yeah.
Do you like the cosplay?
This one, my friend made this cosplay for me. She works for like, she makes costumes for TV adverts, does makeup and all that kind of stuff. And she made me this costume. Yeah.
แกนดา
Yeah, last year I had a special beard, but this year my beard's not so good, yeah.
Your suit is very nice,
Thank you. I think it's 3D printed.
I think.
Yeah.
<laughs>
Excellent. Thank you very much.
Thank you very much. แกนดับสวยงามมากครับทุกคน คือแกเป็นนักท่องเที่ยวจากอังกฤษนะครับ จากอังกฤษก็ชื่นชอบการคอสเพลย์แล้วก็มีเพื่อนเขาให้ชุดมานะครับ แกก็เอามาโชว์เนี่ยในงานเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับงานชิ้นต่อไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ครับมีโมเดลแนวแบบเซ็กซี่แบบนี้ด้วยนะครับ เป็นงานของ Right Year Studio นะครับ ชื่อว่า Ghost Blade เป็นสาวนั่งอยู่ข้างกับสิงโตนะครับ สวยงามมากรวมทั้งรายละเอียดของสิงโตนะครับเขาทำมาดีมากเลยครับ มีการไล่สีแล้วก็ทำเป็นไล่นะครับเนี่ยครับผมและที่น่ารักนะครับ มีลูกสิงโตด้วยนะครับ ลูกสิงโตนะครับ เหมือนแมวเหมียวเลยนะครับ นี้มีชื่อว่าเทพีอาร์เทมิสนะครับผมนี่นะครับ มีตัวโบนะครับโบธนูนะครับ แล้วก็มีลูกธนูนะครับเทพีอาร์เทมิสสวยงามมากครับ ทุกคนครับ มีนกข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้อยู่บนต้นไม้ แล้วข้างล่างก็จะมีเหมือนกับเป็นตัวลูกแก้วพลังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเรซินน้ำข้างล่างเนี่ยครับบริเวณนี้นะครับ ที่เด่นที่สุดเลยภายในบูธตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมีชื่อว่าเนี่ยครับเซนต์จอร์จนักฆ่ามังกรครับนะครับ ก็จะมีเป็นรายละเอียดของตัวเซนต์จอร์จเซนต์จอร์จนี่แบบโอ้โหถ้าทุกคนดูรายละเอียดนะ คืองานเขาแบบว่าลงรายละเอียดเยอะมากตั้งแต่ชุดเกราะมีม้าด้วยนะ ม้าก็มีการใส่ชุดเกราะนะครับ แล้วก็อาวุธนี่เป็นแท่งเหล็กนะนี่ เป็นหอกกำลังฆ่ามังกรอยู่เลย ตัวมังกรนี่อลังการมากเลยนะครับ ปีกนี่สูงแบบ สูงเลยอ่ะ สูงสูงมากนะครับ ทุกคนดูข้างล่างอ่ะมีเลือดด้วย มีเลือด เป็นเลือดมังกรนะฮะมีเลือดด้วยครับโหทุกคนอันนี้เขาทำเป็นพาโนรามาอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นพาโนรามาเอเลี่ยนนะครับผมนะครับ จะมีเอเลี่ยนอยู่ข้างหลังนะครับผมอยู่บนหินนะครับ แล้วก็จะมีเป็นทหารนะครับ ทหารที่จะเข้าไปทำการกวาดล้างเอเลี่ยนนะครับผม ตัว Predator แล้วก็ที่โดดเด่นเลยเนี่ยเป็น ดาร์ธเวเดอร์นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าดาบเนี่ยสวยมาก ดาบสวยมากเลยนะครับ ไม่ค่อยเห็นตัวงานไหนที่มันเล่นแสงกระดาบนี้เลยนะ ในลายของ Star Wars นะครับผม ตัวสีตัวอะไรเนี่ย ผมว่าเขาทำมาดีมากนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นสีไหม เนี่ยมองแค่นี้ก็สวยแล้วอะ่ะ น่าสนใจมากครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างนอกนะครับ ตัวข้างนอกนี่ก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ไควกอน ไควกอนนี่น่าสวยมากครับทุกคนครับไควกอน เนี่ยไควกอนดาร์ธมอล ไคโลเรนนะครับ ตัวดาบนี่แบบมีกระพริบด้วยนะ ตามแบบฉบับภาพยนตร์เลยครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ อาจจะย้อนแสงไปนิดนึง และที่เด่นๆเลยนะทุกคนนะข้างหลังครับ เป็นลุคสกายวอล์กเกอร์นะครับ จากซีรีส์เลยนะครับ ลุคสกายวอล์กเกอร์จากซีรีส์ของแมนดาลอเรียนนะครับ ถือว่าทำมาสวยมากดาบสวยมากครับทุกคนครับ นะครับ นี่แค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะดูดาบดิ ผมว่าเป็นงานที่น่าเก็บมากนะครับ อันนี้เขาสามารถบอกว่าสามารถสแกนดูสินค้าเพิ่มเติมได้นะครับ ใครที่อยู่หน้าจออยากดูรายละเอียดก็สแกนได้เลยนะครับ นอกจากตรงนี้แล้วนะครับทุกคนครับมี นะครับดิจารินนะครับ อยู่ตรงนี้ด้วยแมนดาลอเรียนครับทุกคนมาพร้อมกับน้องครับโกคูครับ นะครับ แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดก็คือมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะครับ มีไฟด้วย นี่ครับทุกคนครับ อันนี้น่าสนใจมากผมไม่ค่อยได้เห็นเลยนะ เป็นตัว แมลงจาก Starship Trooper นะครับผม เป็นตัวแมลงหัวเสนะครับ ดูรายละเอียดงานนะครับ ทุกคนเป็นงานพาโนรามา ที่ใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ตรงตัวนะ ใหญ่ตรงขาครับ เพราะว่าขามัน ออกมานอกพาโนรามาเลย ผมมาเจอมุมWarhammer นะครับผม Warhammer พี่ครับ อันนี้คือกิจกรรมเขาทำอะไรอะครับ
กิจกรรมตรงนี้จะเป็น paint ค่ะ ก็คือสามารถแบบว่ามาทดลอง paint ได้ แล้วก็สามารถนำโมเดลกลับบ้านได้เลยค่ะ
อันนี้สีที่ใช้เนี่ยเป็นสี
เป็นสีอะคริลิกค่ะ เปิดมาไม่มีกลิ่นค่ะ
ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อ Citadel ค่ะ
Citadel นะครับผมเป็นสีเอกลักษณ์ของ
ใช่
Warhammer
ใช่เลยค่ะ เป็นสีประจำของเขาเลยค่ะเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 40K แล้วก็จะมี AOS ค่ะ ตู้นี้จะเป็น AOS ตัวเดียวเลย
มันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันยังไงตัว 40K เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบว่ามีความ machine กว่า แต่ว่าถ้าเป็น AOS เนี่ยมันจะดูแบบว่าเป็นตัว character design ที่มันแบบไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดพี่สังเกตพี่ดูหลาย ๆ ตัว
อ๋อครับผม
ก็จะมีเผ่าปีศาจแล้วก็จะมีเผ่าเป็นแบบว่าเผ่าผีก็มีแล้วก็จะเป็นเผ่าที่แบบ เป็น robot อะไรอย่างนี้ค่ะก็จะสู้รบกัน
อ่า
ใช่ค่ะ จะมีคนที่เขาแบบเชี่ยวชาญ น้องพี่ค่ะ
ให้โชว์ไปแล้ว
แนะนำหน่อยค่ะ พี่เขาสนใจ
ครับ อันนี้ครับมันคือ Miniature War Game ที่เรียกว่า Warhammer 40K Miniature War Game คืออะไร มันคือเกมโมเดลจำลองสนามรบที่ทำให้คุณ เริ่มสนุกตั้งแต่ประกอบสะสมทัพต่อทำสีแล้วมาเล่นกัน โดยที่มันจะมีกฎในการเล่นมีวิธีการเล่นครับให้สนใจอยากลองเล่น Warhammer หรืออยากลอง paint สีหรืออะไรก็ตามถ้าไม่มีความรู้เลยสามารถมาที่ร้าน Legendary War Game ได้ครับ อยู่ที่กาญจนาบางใหญ่ หรือจะร้านสาขาของเราต่างๆก็ได้ครับเข้าไปเช็คที่ Legendary War Game หรือ Warhammer Club Thailand ได้ วันนี้เรามี สนาม Apocalypse เป็นการต่อสู้ขนาดใหญ่
มาสี่สนามเลย
ใช่ครับ เป็นการที่ผู้เล่นยกทัพกันมาขนาดใหญ่แล้วมาเก็บแต้มกันเพื่อเมื่อชนะปุ๊บมันจะได้แต้มไปแลกของรางวัลในแต่ละแมตช์ tag team มันได้ อันนี้เขาเรียก Apocalypse มันมาแบบหลายๆคน ผมชื่อเจมพีนะครับเจมส์ที่คอยสอนเล่นสอน paint ที่ร้าน
อ๋อ
ถ้าเกิดใครอยากจะดูเรื่องราวหรืออยากฟัง lore ของ Warhammer ก็สามารถดูคลิปที่ Legendary War Game ใน YouTube ได้ หรือจะเป็น Warhammer Club Thailand ที่บอกไปตอนต้นนั่นเอง
เป็นเกมที่น่าสนใจสักเกมหนึ่งนะครับผม Warhammer นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับจะมีแบบ Space Marine โอ้ สวยมาก ทุกคนครับไอตัว Warhammer เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมชื่นชอบมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสจริง ๆ เลยนะครับผม ซึ่งผมชอบตรงที่ว่าสนามเล่นหรือพาโนรามาการเล่นเนี่ย มันกว้างมากเลยนะครับ มันเป็นสนามแล้วก็มีตัวละครที่เราออกแบบมาดีไซน์มาเนี่ย ให้เรามาเล่นเองได้เลยนะครับ ทุกคนครับแล้วเราก็ได้ เลิกเข้าไปที่ ร้าน Harry Potter เราสามารถเข้าไปได้เลยไหม โอเค ทุกคนผมกำลังเข้าสู่การคัดเลือกสรร นะครับ นี่ครับทุกคนครับ
Azkaban.
เอ้
Take him to jail.
Take to jail <laughs> ไป jail
We're gonna go inside.
โอเค ได้ไปอัสคาบันเลยทุกคนนั้นเป็นช็อป Harry Potter นะครับ ก็จะมี ของสะสมเพียบเลยนะครับทุกคนครับ ที่ไม่เคยเห็นแม้แต่ที่สะพานเหล็กก็ไม่เคยเห็นนะ จะมีเป็นถ้วย นะครับ เป็นถ้วยแล้วก็จะเป็นมีด็อบบี้ ด็อบบี้นี่งานสวยมากครับทุกคนครับ ด็อบบี้แล้วก็มี เนี่ยครับผม มีไอตัวงูนะครับ จากภาค2มีเนี่ยครับ เป็นนี่ครับ เป็นหิน ไอหินจากภาคแรกอะ่ะ ส่วนอันนี้ก็คือที่ ดัมเบิลดอร์ต้องกินน้ำที่มันมีพิษนะครับ เพื่อหาฮอครัช น่าสนใจมาก ส่วนมุมนี้นะทุกคนนะก็จะเป็น คทานะครับผม ไม้กายสิทธิ์นะครับ จะมีโชว์อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ อยู่ข้างหน้า อันนี้ของลอร์ดโวลเดอมอร์นี่คทาเอลเดอร์ครับ ของบับเบิลดอร์ บับเบิลดอร์ นะครับ อันนี้เป็นไม้กายสิทธิ์นะครับผม นะครับ ชุดที่เราเคยไปเห็นกันเป็นชุดไม้เท้าติดกำแพงนะครับ จะมีมาด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ แผนที่ตัวกวนนะครับ นี่ มีหน้ากากนี้ด้วย นะครับ ศาสตราจารย์สเนปนะครับ คนนี้นะครับ เมื่อสักครู่ที่ ใส่หมวกผมนะครับ แกเป็น เนี่ยครับ แกเป็นคิดว่าจะเป็นนักคอสเพลย์นะครับผมที่ หน้าเหมือนมากๆเลยนะครับผมนะครับ มีตัวอย่างที่แกคอสเพลย์ด้วยนะครับ นะครับ ใครรู้ว่าเขาชื่ออะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับผม โอเคครับ ทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการเดินงานไทยคอมิคคอนปี 2023 นะครับ ตอนนี้ผมมาซะ เดินทั้งวันเลยนะครับ มาตั้งประมาณเที่ยงๆนะครับ ตอนนี้ก็เย็นเลยนะครับ เดินทั่วทั้งงานเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จบประมาณเท่านี้นะครับ หากใครสนใจสินค้าร้านไหนผมได้แปะ QR code หรือว่าแนะนำร้านไปแล้วนะครับ ก็ลองไปติดตามในเพจหรือทักไปสอบถามได้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับ แล้วคลิปถัดไปผมพาไปที่ไหนหรือว่าไปทำคลิปอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปถัดไปครับ